สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนวังจระเข้ เขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระแก้วเขต1 ประวัติโรงเรียน โรงเรียนวังจระเข้ ตั้งอยู่หมู่ที่ 21 ตำบลทุ่งมหาเจริญ อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน พ.ศ. 2534 โดยเป็นสาขาของโรงเรียนทรัพย์เกษม เรียกชื่อโรงเรียนว่า โรงเรียนทรัพย์เกษมสาขาวังจระเข้ มีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ครั้งแรกยังไม่มีอาคารเรียน ชาวบ้านได้ร่วมมือกันสร้างขึ้นเพื่อเป็นอาคารเรียนชั่วคราว ปีพ.ศ. 2535 ครูใหญ่โรงเรียนทรัพย์เกษม และผู้ปกครองนักเรียน สร้างอาคารเรียนถาวรขึ้นหนึ่งหลัง จำนวน 7 ห้องเรียน โดยยึดแบบอาคารเรียน สปช. 102/26 ส้วมชั่วคราวหนึ่งหลัง 4 ที่นั่ง และได้บ้านพักครูหนึ่งหลัง 2 ห้องนอน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรับรองครูบรรจุใหม่ให้ได้อยู่อาศัย ในการก่อสร้างอาคารเรียนประกอบด้วยส้วม และต่อมาสำนักงานประถมศึกษาจังหวัดปราจีนบุรีขณะนั้น ได้อนุมัติและประกาศให้โรงเรียนทรัพย์เกษมสาขาวังจระเข้เป็นเอกเทศ จึงเกิดเป็นชื่อโรงเรียนวังจระเข้ตั้งแต่ปี 2535 เป็นต้นไป วิสัยทัศน์ของโรงเรียน นักเรียนวังจระเข้เป็นคนดี มีสุขภาพกายสมบูรณ์ เป็นคนเก่ง มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข พันธกิจ โรงเรียนวังจระเข้ยินดีให้บริการให้ความรู้แก่บุตรหลานของชุมชน และหน่วยงานองค์กรต่างๆ รวมไปถึงปรับปรุงคุณภาพการเรียนการสอนเพื่อให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดี โดยมีการพัฒนาโรงเรียนอย่างจริงจังอย่างต่อเนื่อง กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่มุ่งสร้างความรู้ทักษะการฟัง พูด อ่านเขียน คิดคำนวณ และการคิดวิเคราะห์ให้แก่ผู้เรียนในแต่ละระดับชั้น จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมด้านศิลปะ ดนตรี กีฬา เพื่อให้ผู้เรียนมีสุขภาพจิตและสุขภาพกายที่ดี พัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้มีคุณธรรมพื้นฐาน 8 ประการ การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่น ด้านสิ่งแวดล้อมเชิงอนุรักษ์และสมุนไพร คำขวัญโรงเรียนวังจระเข้ โรงเรียนสะอาด บรรยากาศน่าอยู่ คู่คุณธรรม เอกลักษณ์โรงเรียน อ่อนน้อมถ่อมตน ข้อมูลบุคลากร นำทีมโดยนางกนกวรรณ ตั้งเทียมพงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวังจระเข้ และคณะครูประกอบด้วย 1. นางสาวพรทิพย์ขวัญงอน 2. นางสาวเยาวรัตน์รัตนธรรม 3. นางสาวกุจพรน้อยวิเศษ 4. นางสาวภัคคินี กิติริรันดกูล 5. นางสาวสุธิดาศรีภูวงศ์ 6. นายวิชิตเขียวละอ 7. นางสาวสุภักษรคมขำ กิจกรรมของโรงเรียนในปีการศึกษา 2565 ที่ผ่านมา โรงเรียนวังจระเข้ได้มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามหลักสูตรและตามช่วงชั้น และมีการจัดกิจกรรมที่ครบ อาทิเช่น 1. การจัดกิจกรรมการประชุมผู้ปกครอง การประชุมกรรมการสถานศึกษา การนิเทศห้องเรียนก่อนเปิดภาคเรียนเพื่อชี้แจงให้ผู้ปกครองทราบถึงการจัดการเรียนการสอน ความพร้อมของสถานศึกษาในการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนได้อย่างครบสมบูรณ์ 2. มีการจัดกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ อาทิเช่น วันลอยกระทง วันคริสต์มาส วันปีใหม่ วันเด็ก วันลูกเสือ วันปัจฉิมนิเทศ และวันสำคัญอื่นๆ ตามโอกาส 3. มีการพัฒนาสถานศึกษาและบริบทของโรงเรียน เช่น การปูกระเบื้องอาคาร การทำความสะอาดเครื่องกรองน้ำ การจัดทำป้ายโรงเรียนและอื่นๆ 4. การมอบทุนการศึกษาจากหน่วยงานต่างๆ เช่น การมอบทุนยากจน ยากจนพิเศษ ทุนจากผู้ใหญ่ใจดีตามหน่วยงานต่างๆ ทุนจากเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค PA โรงเรียนพี่โรงเรียนน้องสุวินทวงศ์ ทุนจากเหล่ากาชาดอำเภอวังน้ำเย็น การสอบวัดผลประเมินผลตลอดปีการศึกษา การสอบประเมินการคิดวิเคราะห์ การสอบ NT ONET ตามปฏิทินการศึกษา กิจกรรมอื่นๆ กิจกรรมค่ายลูกเสือ กิจกรรมกีฬาสี กิจกรรมกีฬากลุ่ม การเยี่ยมบ้านประจำปีการศึกษา กิจกรรมศิลปหัตถกรรม การเข้าค่ายลูกเสือ และอื่นๆของโรงเรียนที่จัดขึ้นเพื่อให้นักเรียนวังจระเข้ได้พัฒนาตนเองตามศักยภาพตามวัยได้อย่างครบสมบูรณ์ โรงเรียนวังจระเข้ขอขอบคุณค่ะ